เอามากินเด้อดอกนาฬิกา
ดอกนาฬิกา
วิโมงปู่ตาปู่คือปะคะเอารับขันเราเด้อลูกเด้อ มาจากไหนอีรักสมพร
พอ อันนี้ของ FC ที่ว่าใส่ถังน้ำแข็งเมื่อวานนี่เอามาแล้วเนี่ย
โอ้เงินแค่ใช้ทางน้ำแข็งไว้เมื่อวานอ๋อคือเก่งแค่ไหนโอ้ยลวกมือพอเก่งหลายนะมือถือว่าข้องคือว่าคือน้ำแข็งมา
จ้า ถือน้ำแข็งพอตังเหรียญมาถือบ่
อีนางสมพรว่าแค่ไว้ดูพ่อว่าค่ะมืออื่นจะเอาคืนเนาะว่าค่ะว่าเอาคืนมาแล้วค่า 19 บาท
จ้า เสียงดัง
บ้าแม่ก็16จังค่ะ
เนี่ย เรียน จ้ะ พอ
ว่าได้แล้วได้แล้วมือโฉกมือระมือโฉกมือมัน
พอ พอลูกจักยกถึงมือมานะฮัลโหลไปเรียบร้อยแล้วนะ
ไม่รู้กันหยังว่าได้คือมันสมพร
จ้า
19 16มันก็ตกหมองเดียวกัน19 16มันก็ตกอยู่หลุมเดียวกันเนาะ นั่นอันนี้เขาเอ่ยว่าร้องเพลงนะ
อืม
เนาะ ร้องเพลงเอามันจะม้วน
จ้า
ขั้นเบารวนๆมันบ่มวนคือร้องเพลงขั้นร้องเพลงแล้วมันมวนแล้วนวลหูเลยอีนางของพ่อ
พอผู้สมวางใดเนี่ย
ปูโฉมกับบ่ว่าจังไร ก็ดีใจน้ำตาไหลคุณ
เนื้อ คุยแน่บ่ได้แต่พอบ่ได้ไป
เขาไม่ได้มาจะคุยได้ยังไง ไม่ได้มา
บ่ได้มาติ มื้ออื่นมาบ่งานใหญ่พอ
งานใหญ่ no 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 ว่าค่ะเอาสมบัติ
โอ้ โอ้เฝ้าสมบัติมาบ่ได้
เอาสมบัติก็หันเขาก็จะไปรักคุดเอาด้วยว่าค่ะ
อืมพอหมากคูบ่ได้ไปเดี๋ยวเที่ยวหน้าจะเอาไปเพราะว่าไปหาตลาดใดบ่มี
บ่เป็นหยังหรอกทักการะบูชาแล้วก็แล้วเพิ่นบ่เรื่องมากแล้วลูกเด้อ
จ้าจ้า
เฮาพูดแล้วเฮาเว้าแล้วก็ดีแล้วอันนี้สำหรับ FC รวมบุญมาทางอีนางสมพร
ค่ะค่ะพอค่ะ ค่ะ
อาพอสิอวยพรให้เด้อลูกเด้อมีโชคมีลาภมีโชคมีไม้สุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคน
จ้า
ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยขอให้ถูกหวยทุกคนลงหลุมเดียวกัน16กับ 19ขั้นบ่เอา19ก็เสียดาย16อีพอเอ้ย
ลงหลุมเดียวกัน
ขั้นบ่เอา16ก็เสียดาย19ขั้นว่าเอาไปแล้วเป็นหยังจังเท็จคือ แรงมันแมนอีหยัง คือ16แล้วก็แล้วดันไปออก90 อยู่พอเอ้ยบ่อยากเบาห่างเงาก็มาแงบ่อยากเบาแท้แท้
ศูนย์
หางแงพันแงมา
เสียงดีครับโอ้
ว้า มามวนแท้
เออ
สมพรสมพร
ครับผม
พอ
ว่าจังไร
ฮัลโหลไปแล้วตายแล้วสิว่า
ไม่ตาย
ไอ้ตายอ่ะ
ยังมีเวลาอีกมากมาย
มันมีเวลาแต่อันนั้นมันจองแล้วนะสิ
นั่นแหละ ดวงใครดวงมันดวงดีได้ดวงร้ายเสียไม่ห่างไกลกัน
จ้า ไม่ห่างไกลกัน
บ่ 16กับ19บ่19กับ16 ขั้นมันบ่ตกเลขเก้าขั้นมันบ่ตกเลขหกมันก็เป็น 90เพราะนี่ล่ะ
เออ
เข้าใจ
ให้มันเป็น90ละปู่
เออ
ตกหมองมันถือร้ายร้ายนั่นละ
ครับ
จ้าพอ
เนาะ
ลูกหลานค่อยสิได้อยู่มีกิน
สำหรับมืออื่นคือเปิดกูได้ มืออื่นวันที่เท่ากับมือบนไง
มันมีเบอร์คุณ พอมันมีเบอร์กุญแจอีกบ่ล่ะเปิดกุน่ะ
บนใหญ่ฟังให้ดีวันที่เท้าเก้า ไม่เอาเท้าเก้า แต่เอา90ใช่ไหม
ครับ
จ้า
เอา90บาทนี่ท้าวเวสสุวรรณโน พ่อให้ทำถุงมา590ใช่ไหม
ค่ะ
ครับผม
แต่ท้าวเวสสุวรรณโน มีไม่ครบ ก็เลยจัดไป พระทั้งกระจายรุ่น92ในเมื่อไม่ออก92ก็ต้องออก90ในเมื่อ90ไม่ออกก็ต้องออก92ทะลุไปทะลุมาเก้ากับท้องท้องกับเก่าร่วมกันเป็นหนึ่งเดียวกัน ก็เลยเกิดความสงสัย
เป็น 290ติปู่
พอ เป็นตัวไหนวะค่ะ กันนั้นว่าขั้นว่าเป็น90ก็เป็น92ท้าวเวสสุวรรณรุ่น90ท้าวบ่มันท้าวด้วยนั่นพระทั้งกระจายรุ่น 92ท้าวเวสสุวรรณรุ่น90
ครับ ครับผม
ก็เลยมาจับใส่กันเป็นหนึ่งเดียว คิดใจแล้วหน้าด่วนอีนั่งสมพ่อ
พิจารณาบ่ออกพอหนึ่งเดียวโอ้ยจักไปบวกหรือจะไปลบหรือจะไปเทิร์น
ขั้นว่าหงจักกะรอมืออื่น
จ้ารอได้พอมานอน3 มื้อ 3 คืนพุ่น
เอามาร่วมกันติปู่
เอามาร่วมกันเป็นหนึ่ง เดียว เลขมันมีกระตุม เบิ่งรู้เรื่องเขียนขึ้นมาเบิ่ง92กับ90นั่นนา จับเข้ามันใช่กัน
92
902หรือบ่902
ว่าจังไรก่อนอีนางมาค่ะ
290บ่ปู่
092 บ่
ว่าจังไรก่อนอีนางมาค่ะถือโกงอยู่ว่าไม่ผู้จ้างอยู่ว่าอะไร
092 บ่จ้า
อย่างกด
เมื่อว่านเขาจ้างนอนนอนให้ฝันเสียกบ่ฝันเสียกโกง
เออ
เมื่อนี้ว่าถือฝันเสียกว่าไม่ค่อยจ้างโอ้ยยังบ่ได้ฝันดอกมึงแม่ เนาะ
โกนอีกบ่ล่ะพอโกนอีกบ่
บ่มีคนจ้างก็บ่ได้โกนอยู่ว่าทาง
เอ อ
อืม
โกนก็บ่โกนฝันก็บ่ฝันดอกว่าทาง
เออบ่มีคนจ้าง
มันมีคนจ้างถึงนอนอ้าปากคือไว้
FC ว่า 290
อืม
อยู่นั่นล่ะ อ้าปากไว้เด้อว่า
เอาเขียนกันนะ
อ้าปาก
ผู้ใดก็บ่โกนผู้ใดก็บ่จ้างโกน ผู้ใดก็บ่จ้างฝันให้จังไรเนาะอีนั่งมาท่าว่าทาง ขั้นบ่เป็นผู้จ้างก็นอนท่าสบายทำแล้วมันอ้าปากได้บ่เนี่ย
อืม
อ้าปากแล้วบ่ นกถือว่ามาขี่ใช้ปากบุบา นกเป็นหนึ่งแล้วเนาะถูปากเป็นแปด
เนี่ย
เออแม่น
ว่าอีก
1 8
นกเป็นหนึ่งปากเป็นแปดว่าซั่น
อ้าปากมาบ่
อ่ะ
อ้าปากบ่ใช้จ่างหรอก
พอ กลมๆบ่ศูนย์อีกติปากน่ะ
อ้าปากเพิ่งมาปากก็เป็นแปลนกเอ้ยนกมาเป็นเนื้อมาขี่ใส่ปากแล้วเด้อนกเอ้ยว่าซั่นว่า
เออ
มาเป็นจังซั่น
เออ แม่คือคักแท้ละพอเมื่อคืนน่ะ690ว่าซั่นว่าโอ้ย
มันเป็นนักคนจ้าง
อ่า
คนบ่จ้างบ่ค่อยได้เลย
อืม
อีหยังก็จ้าง ต้องกินข้าวตลอดเนาะ
อืมอยู่นี่บ่มี
มาทางเป็นจังซั่น
จักเป็นหยังพ่อเว้าซื่อๆเบิดบ้านเบิดเมืองบ่มีคนใดเงินหนาเงิดเนาะ
เออเป็นจังงึด
เป็นตาเงิดเด้แต่สะพอจิไปซื้อก็บ่ซื้อเด้ตัวนี้เบิ่งเถอะพ่อ
เนาะ จักเป็นนั้นจังบ่มักเนาะ
<laughs> เป็นอีหลีนะ
เป็นนั้นบ่มีโชคเนาะ
โอ้พูนน่ะสิแล่นไปซื้ออีหยังอย่างอื่นพู้นแหล้ว19ไปพู้นแหล้ว
แบบนี้เมื่อบานเมื่อเมืองออกมาแล้วโอ้ยออกโอดออกโอดออกออกคักออกแนวออกออกมดหักมดไข่มดพุ่งมัน
เออ บ่มี
โกนอีกแล้วถอนัดท่าว่าทางว่า
อืม
โกนเมื่อนี้มันถือได้เถียงมันเด้อ มันบ่ได้เถียงเขาเด้อ
โกนเบิ่งดูล่ะพ่อโกนอีหยังล่ะ
เอาน้ำมือแรงมันหายโกนด้วย
แหม
ไม่รู้ว่าน้ำมือแรงี
ม พอมีใกล้ๆกันน่ะเวลาใกล้ๆกันนั่นล่ะ
โกนมาจังไหนวะ อีนั่นเขาว่าโกนแท่งครับเป็นไง
โอ้โกนแบบใดล่ะพ่อพ่อไปเบิ่งบ่เมื่อคืนนี่โกนบ่โกนดอกนอนเงียบทีดี
อีนั่นเขาพ่อกับโกนว่าเสียงงวง
อืม
เสียงหน่อยกูหน่อยเสียงบ่ดัง
อืม
บักเสียเอกบักโกนบ่คิว เสียยิ้มกับว่าเป็นท่าอาปากกว้าง โกนบ่ม่วน
ก้องก้อยล่ะพ่อ
อีนั่งกองอ้าวแม่ตัวอีนั่งกองกอยบ่ได้แค่พอลืมข้าวตัวบ่เสีย
เออ
คน
เออ
บ่ได้แค่อีนั่งกองกอยโกนเนาะบ่
อ่า
ระวังกัดหูแล้วบอกเสียเอกลบให้ดีแล้วมือแรกลบให้ดีแล้วอีนั่งกองกอยถือกัดหูนะ
เออ
เสียงอีนั่งกองกอยพออยู่แล้วเขาจะฮัลโหลน้องวันเหรอจ้า ลงเลขให้พี่หน่อยนะจ้าพี่จะเอาตัวไหนว่าสั่งว่า
อืม
บาทหนึ่งใช้โทรศัพท์พอขี่แถวมันคือก็ โอเคจังถือก็นอนรับเนาะ
อืม
ฮัลโหลแม่ เอาตัวไหนเอาตัวไหน ฝันไปเรื่องมา
ใครล่ะฝันพ่อ
อีนั่งกองกอยฝันโทรศัพท์ไปตัวไหนล่ะตัวไหนมา
อ่า
อีหนังก็น้องหนังก็เขาเอ่ยน้องวัน
น้องวะ
น้องวัน
น้องวันว่าจังไรก็ว่า ว่าจังไรก็ว่า
อืม
อืม
ฮะ
เห็นแต่สอง
82
พอเฮ็ด
เอามา
เอาไปโอ้
เอาทั้งหูนี่มันบ่ทันนะ ว่าจังไรก่อนรางวัลเสียงโกนด้วยบ่าว่าไปมาเออจังทันละแม่สอง
<laughs>
ว่าจังทันละแม่
โอ้
ไอ้สอง
726
ไอ้สอง คักแน่เนาะ
พอ 726เดี๋ยวพอ
มาทางออกจังทัน
เออ
อืม อืม
อืม
เสียงโกน
ไปซะไปหยังใส่
บ่ล่ะ
<laughs>
แต่ว่า
พอ
ที่โกนคือว่า
สิคิวว่าอีกที